สวัสดีค่ะบริการฟื้นสถิตินะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม CHRISTMAS DENTIST มานะคะ มาเลือกใครดี เอาอันแรกเลยกันไป อู้ กินอะไรมาเนี่ยเด็ดฟันเต็มหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไป เบาเสียงเพลง นะคะ มาโอ้โห ใจนะอู้ว้า เจ็บจุง อู้ โอ้ อาเลยโอ้ โอ้ยข้าเจ็บแกเบาๆกันหน่อยดิโอ้ยเลยไปฟ้าทางหน่อยไปฟ้านักหน่อยนะคุณลุง โอ้ย คัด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 โอ้ยฉันรู้สึกเคิร์มกับแปรงสีฟันจริงๆ อ้าย อึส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  ติ๊ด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  ไปกันไปไปกันไป อ๋อก็รู้สึก เหมือนว่ามันเจ็บอะไรที่หมูกวะ ไอ้ที่ขมวกสีบ้าเออ ไป คุณลุงคุณลุงต้องเอ่อการนี้หน่อยนะครับ โอ้ยข้าเจ็บโอ้ย เจ็บอู้ เจ็บเลยเออเอาอีก ทนหน่อยนะครับคุณลุง โอ้ยเจ็บโว้ย อะไรมีมีไหมมีเออ เออ ไป เก็บขึ้นมาแล้วหน่อยก็คุณรุ่น อึอึอืมอืมอืม อืม อืมเออเออ เออ เออเออ จิ๊ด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 เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีผูกคาอะไรอยู่ อ่ะ ลุงทนเจ็บเลยนะครับนิดเดียว เออ เอาไหนดีนะคะ ว้าว <laughs> สวยมาก แกะไหนเออ เพลงมันมากตอนนี้ <laughs> สงสารฟันลุงลุงมาก ครับ จื สะอาดนะครับ ฉันรู้สึกว่ามันเย็นๆตรงปากนะ แกทำอะไรโอ้น้ำท่วมปากค่ะโอ้ my god เอ้ย เดี๋ยวมันนะคะแป๊บนึงอ๋อ ดูน้ำนะสะ เออหู ฟันสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณลุง จะทำอะไรอีกอ่ะ เอ้ย สีอะไรดีเฟิร์นชอบสีฟ้า สีฟ้าแล้วกัน โอ้ ไฟสีฟ้าเลย สีส้ม สีส้ม เอ้า ยังไม่ทาเลย ว้าว ฟันคุณลุง สวยมากค่ะ นี่ ทานี่เลย ว้าวตกแต่งอย่างสวยงาม อืม ไป คุณลุง คุณลุงไป เอ่อ ฟัน อืม โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คุณลุง ก็ ก็ อ่า ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะ อ่า ไว้ลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย